มาดูการซ่อมเครื่องขยายเสียง Media Audio นะครับ Professional Karaoke Amplifier เอ็ม ดี ขีดสองเจ็ด นะครับ แล้วการใช้คือไม่ดังนะครับ ในกรณีที่สัญญาณเข้าเนี่ยตัวนี้ไม่ดังนะครับ แต่ในส่วนของไมค์ไม่ลอยไม่ไมโครโฟนนะดังอยู่นะครับ เรามาดูข้างในกันนะครับนะเราจะซ่อมตรงไหนเราจะเปลี่ยน volume หรือยังไงกันนะฮะ ภายในนะครับภายในเป็นแบบนี้นะสำหรับเครื่องขยายเสียงตัวนี้นะครับ พัดลมถูกวางไว้แบบนี้นะฮะ โอเคนะครับในกรณีนี้ก็คือสัญญาณจาก เอ ยู เอ็กซ์ Auxiliary เข้าไม่ดังนะครับ เปิดเครื่อง เพื่อนสามารถเอามือแตะแบบนี้ได้นะครับ นี่คือสัญญาณเอานะฮะสัญญาณออกนะดังจุดๆอยู่นะฮะ แต่ในส่วนของสัญญาณเข้าเนี่ยอยู่จุดนี้ไม่เข้ามานะฮะ นี่คือสัญญาณเอาทั้งหมดนะฮะนี่คือสัญญาณออกทั้งหมดเลย เอ่อในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของไม่ดังนี่มีโอกาสที่เป็นที่วอลลุ่มสูงมากเลยนะครับเพราะว่าเครื่องนานมากเพราะเครื่องนานมากแล้ววอลลุ่มมีโอกาสเสียสูงมากนะฮะ นี่เขาบอกว่าปีเอานะครับตัวนี้ปีเอา จับแล้วก็ดังอยู่นะครับไมโครโฟนดังนะครับ ในส่วนนี้น่าจะเป็นที่ตัววอลลุ่มเนี่ย นะครับ เสียบสัญญาณ auxiliary นะครับ ไม่ได้นะ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับก็คงจะต้องไปดูในส่วนของ volume ต่อไปนะครับ volume อยู่ด้านหน้านะ volume อยู่ด้านหน้าการเปลี่ยนลำบากไหม การเปลี่ยน การเปลี่ยนค่อนข้างลำบากนะเพราะว่ามันจะต้องแกะออกทั้งหมดเลยนะครับนะแกะออกทั้งหมดเลยถึงจะสามารถที่จะเห็น volume ได้นะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยน volume กันนะ ขั้นตอนการทำงานนะครับก็คือการถอด volume ออกทุกตัวนะฮะถอด volume ออกลูกบิดออกทุกตัวแล้วก็ขันน็อตออกทุกตัวนะฮะถึงสามารถที่จะเห็นในส่วนของตัว volume ได้นะครับ มันถึงจะสามารถที่จะดึงออกมาแล้วก็ทำการเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้นะครับจะแน่นๆหน่อยนะครับ แน่นมากนะครับ ลักษณะของการแกะนะครับแกะในส่วนของลูกบิดต่างๆออกแล้วก็ขันน็อตที่หัว volume ออกนะครับก็จะได้เจอในส่วนของ แบบนี้นะฮะ ชุดนี้เขาเรียกว่าชุด pre-tone นะครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนคือตัวนี้นะ volume แปดขาตัวนี้เนี่ย สุดยอดแน่ๆนะครับ ไม่ยากในการเปลี่ยนแต่ว่าในในส่วนของการแกะออกมาเนี่ยมันจะมีขั้นตอนในการแกะที่ บางทีมันน็อตมันเป็นสนิมบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า volume ตัวนี้มันน่าจะประมาณ หนึ่งร้อย เค นะครับเพื่อน มันน่าจะเป็น volume หนึ่งร้อย เค นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าตัวอื่นมีเสียด้วยเปล่านะครับมันต้องเปลี่ยนในส่วนของเป็นขั้นตอนไปนะครับ ต้องเปลี่ยน volume ตัวนี้ก่อนให้เครื่องดังก่อนเดี๋ยวเราก็ไปดูพวก volume ตัวอื่นแล้วไปลองปรับดูนะฮะถ้าไม่ได้ก็ ลองล้างดูถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ในส่วนนี้ในส่วนของ volume นี่นานนานปีนะฮะมีโอกาสที่จะเสียสูงมากเลยนะครับ เพื่อนก็ถ้าถ้ามันไม่ดังแบบนี้เพื่อนก็ ในส่วนของไมค์ของอะไรดังอยู่เงี้ยนะครับก็ถือว่าในส่วนของภาคขยายดีอยู่นะฮะ เราก็สามารถที่จะดำเนินการเปลี่ยน volume นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดู selector switch นะครับเลือกสัญญาณเข้าเผื่อบางทีไม่ดีนะฮะเปลี่ยนเสร็จก็อย่าลืมล้างด้วยนะครับนี่คือ volume นะครับ หนึ่งร้อย เค นะฮะ โอเคนะครับทีนี้ก็ดำเนินการนำมาเปลี่ยนนะ ภาคขยายเป็น MOSFET นะครับตัวนี้ ในส่วนนี้นะครับ หนึ่งร้อย เค นะครับ หนึ่งร้อย เค เช่นเดียวกันนะครับ ขาที่แปดที่เจ็ดที่แปดอยู่ด้านบนนะฮะต่อสายมานี่มานี่ได้เหมือนกันนะ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ จัดไปอย่าลืมหักตัวนี้ออกด้วยเพราะว่าในส่วนของตัวนี้เนี่ย มันต้องหักออกนะครับ ใส่เข้าไปนะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ขาที่เจ็ดที่แปดต่อนะครับ ทำการบัดกรีนะครับ แบบนี้นะครับ ปั๊บ ปั๊บจบนะฮะนี่นะครับ ในส่วนนี้นะครับวอลลุ่มมีหกขาขาเจ็ดกับขาแปดอยู่ด้านบนนะครับ เราก็ต่อเข้านะครับ เจ็ด ตัวนี้ก็ แปดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะลองเครื่องต่อไปนะครับอาทีนี้เรามาวัดดูผมมาวัดดูวอลลุ่มก่อนนะครับ ลุ่มทุ้มแหลมมานี่แหละนะครับ ผมปรับมาต่ำสุดก่อนด้านต่ำสุดนะฮะ เดี๋ยวมาดูวอลลุ่มกันครับ ปรับมาต่ำสุดขานี่จะถึงกันนะครับ ถึงนะฮะ อันนี้ไม่ได้ได้ไหม นี่ครับเห็นไหม ต่างกันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเดี๋ยวดูดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้ไม่เห็นนะวอลลุ่มมีปัญหาแน่นอนนะครับ นะครับทั้งสองตัวมีปัญหานี่ปรับสูงสุดนี่ ขานี่จะถึงกันไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ได้นะ โอเคครับ เมื่อเป็นแบบนี้แสดงว่าวอลลุ่มมีปัญหาเดี๋ยวเราล้างเลยก็ได้นะครับเราล้างเลย ฉีดน้ำยานะถ้าถ้าไม่ได้ค่อยเปลี่ยนนะ แต่ว่าวอลลุ่มต้องเปลี่ยนนะครับล้างไม่ได้แล้ว ฉีดน้ำยาเข้าแล้วก็หมุนเนี่ยครับ ทีนี้อย่าลืมเป่าน้ำยาที่มันเลอะๆอยู่ด้วยเนี่ย อันนี้ทำให้ดูนะครับ สวิตช์ฉีดน้ำยาเข้าไปแล้วก็ต้องกดแบบนี้ด้วยนะครับให้หน้าสัมผัสมัน สะอาดขึ้นนะครับ นี่คือการล้างวอลลุ่มเนี่ย อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับดูต้นต่อนะครับ อ่า ลดวอลลุ่มลงจนหมดนะครับ ขานี้ถึงกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ยังไม่ได้นะ นี่ก็ไม่ได้นะ ไม่ได้เลยนะครับนะ ไม่ได้เลยครับจบข่าวนะ จบข่าวแล้วครับวอลลุ่มเสียทั้งหมดนะเปลี่ยนวอลลุ่ม นะครับ ถึงมันจะดังได้แต่เราไม่สามารถที่จะปรับทุ้มแหลมได้นะครับในกรณีที่เราไม่เปลี่ยนนะ การล้างไม่เป็นผลเนี่ย ลักษณะนี้คือต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อนวอลลุ่มสองตัวตัว balance อาจจะไม่สำคัญนะ ดูตะกั่วออกนะครับดู volume นะครับ เป็น volume หกขานะครับ เอามาเปลี่ยนใหม่ซะนะครับ แจ๋วแน่ๆ นะครับ ทีนี้นะครับผมจะลองวัดให้ดูนะครับปรับลดสุดนะครับ นี่วอลลุ่มตัวใหม่นะครับ เห็นไหมครับตั้งคูณหนึ่งขึ้นนะครับ นะครับ เห็นไหมครับต้องขึ้นทั้งสองขาแบบนี้นะฮะสองฝั่งแบบนี้นะครับ ปรับแบบเร่งสุดนะเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ถูกต้องแล้วนะครับและทีนี้ตัวไหนหลุดหลวมนะครับบัดกี ดูรายละเอียดก่อนทำการทดสอบนะฮะ มันมีหลุดหลวมอยู่นะครับเครื่องมันนานนะฮะต้องบัดกีแทบที่จะทุกจุดเลยนะครับตรงนี้นะครับ
ใส่ใจบัดนากินกับใจน้ำติดห้อยกระพงโซน
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการขั้นตอนการเปลี่ยนวอลลุ่มแบบช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับแกะมันออกมาแล้วทำการเปลี่ยนเลยนะครับเครื่องขยายเสียงเครื่องนี้นี่เป็นเครื่องขยายเสียงที่สามารถใช้ในส่วนของแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับมี switching power supply นะครับ เอ่อ supply การทำงานเหมือน switching เลยนะครับเหมือนกับเครื่องเสียงในรถยนต์เนี่ย แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์ขึ้นไปเป็นบวกลบ ยี่สิบสี่ โวลต์บวกลบ สามสิบห้า โวลต์แล้วแต่นะครับแล้วทีนี้ใช้ MOSFET นะครับใช้ MOSFET เบอร์ สอง เอส เค เจ็ดสองสี่ นี่ก็เป็นตัวภาคขยายนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับเครื่องขยายเสียง ท่านนี้เครื่องขยายเสียงเครื่องนี้นะครับ นะครับ Media Audio นะครับ Professional Karaoke Amplifier เอ็ม ดี สองเจ็ด ก็ผ่านไปนะครับ คลิปวิดีโอยาวนานพอสมควรแล้วช่างวิทย์ เลิงนกทาจากไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้จังสีเหลียวละน้อน้องเพิ่นว่าแกมันจนบน ตุนหน่อยดอกนอนหูคือดังปูดอกนอน